ดินสมเด็จพระนารายณ์ของเรานะครับก็เหมือนงานประจำปีเนาะของจังหวัดลพบุรีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้มแวนแฟมิ
แก้มแวนแฟมิลี่ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พาน้องลลินมาด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แม่แก้มกับป้าแวนแต่งชุดเต็มขนาดนี้นะคะ
<laughs>
ทุกคนมีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยค่ะและที่สำคัญนะคะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้เขาจะมีการขายของกันโดยใช้เงินเป็นเงินพดด้วงนั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาเงินของเราเนี่ยไปแลกเป็นเงินพดด้วงนะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ช้อปปิ้งกันค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ของเรานะครับก็เหมือนงานประจำปีเนาะของจังหวัดลพบุรีครับ
ใครแบบว่ามาเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมแวะมางานนี้นะคะ จัดทุกปีเลย แล้วก็แต่งตัวชุดไทยแบบพวกเราอะค่ะ มาถ่ายภาพก็จะได้ภาพสวยๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวไปตามกันค่ะ เรากำลังจะไปแลกเงินกันนะคะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันต่อจ้า
ใช่
ค่ะ
ด้านหลังของเราก็เป็นตลาดย้อนยุคเมืองละโวครับซึ่งเป็นจุดที่เรานะจะไปแลกเงินพดด้วงนั่นเองครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนตามไปดูกันเนาะว่าเราแลกเงินพดด้วงแล้วเข้าไปใช้ตลาดย้อนยุคเนี่ยจะเป็นยังไงกัน
ใช่แล้วไปเลยกันเลยค่ะ
ไปเลยครั บ เย
เย้้ได้มาแล้วค่ะ
เราได้มาแล้วตอนนี้เราไปแลกเงินมาแล้วนะครับได้มาเป็นเบี้ยครับทุกคนได้มา2แบบเนาะคือเบี้ยสีทองอย่างนี้นะครับมีมูลค่า20 บาทนั่นเอง
ใช่
แล้วก็
แล้วก็สีเงิน
ใช่นี่ครับสีเงินมีมูลค่า10 บาทเท่านั้นเองครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งใช้ได้นะครับทั้งตลาดย้อนยุคที่นี่เลยนะครับนี่เลย
ใช่คือซื้อได้ทุกร้านในตลาดย้อนยุคเลยค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้มีอาหารให้เลือกอีกเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันค่ะคือแบบอยากกินทุกร้านเลย
ใช่แล้วครับ ตอนนี้หิวมาก
หิวมากไม่ไหวแล้วนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยค่ะ
จ้า โอ้โหนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ ค่ะได้มาแล้วอันนี้เรียกว่าเป็นของโปรดแม่แก้มเลยนะคะนี่คือลูกชุบนั่นเองค่ะเดินผ่านร้านคือรีบซื้อเลยนะทุกคนเพราะว่าอร่อยมากแล้วก็นี่ร้านนี้คือสวยมาก
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ <laughs>
คุณพ่อคือไม่ไหวแล้วนะคุณพ่อคือกินแล้วนะคะ
หิวมาก หิวมากครับ
หิวมากทุกคนแล้วก็แบบอาหารที่นี่อร่อยหมดทุกอย่างเลยแล้วก็สามารถแลกเงินนะคะแล้วก็เข้าไปช้อปปิ้งด้านในได้เลยนะคะเป็นโซนตลาดโบราณนะคะ
ใช่แล้ว คุณแม่ป้อนหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่ โอ้ให้เลยรูปหัวใจคิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっと。
งานนี้เนาะคือแบบเหมาะสำหรับแบบทั้งมาเป็นคู่เนาะมาคนเดียวหรือว่ามาเป็นครอบครัวมากเลยครับคือแบบว่า
ใช่ครอบครัวแบบนี้ก็น่ารักพาลูกแต่งชุดไทยด้วยกันนะคะ
ใช่ใช่แล้ว
คือน่ารักมากๆทุกคนแล้วก็จะได้ภาพแบบความทรงจำที่แบบลูกเราเด็กๆแล้วใส่ชุดไทยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว <laughs> ใช่ครับ
นานๆทีจะมีโอกาสได้ใส่แบบนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ขอย้ำเลยว่าจริงๆแล้วชุดไทยแล้วก็งานที่จัดแบบนี้ค่ะมีที่จังหวัดลพบุรีที่เดียวเท่านั้นค่ะทุกคน
ใช่แล้วครับ ตอนนี้นะครับเราก็มา
ได้มาแล้วค่ะ
นี่เลยนะครับโคมนะครับมาจุดโคมกันเนาะนี่
จริงๆมีให้เลือกหลายสีนะคะทุกคนแต่พี่ๆเขาก็จะแนะนำให้ฟังว่าแต่ละสีเนี่ยมีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะอย่างสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสีของประจำวันเกิด
ใช่แล้วครับเนาะ ใช่แล้วครับ ของสมเด็จพระนารายณ์ครับ
ของสมเด็จพระนารายณ์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็สีแดงเนี่ยที่เลือกก็เพราะเป็นสีประจำวันเกิดของทั้งพี่แก้มพี่แวนเนาะเดี๋ยวเราไปสักการะสมเด็จพระนารายณ์ด้านในกันเลยครับ
ใช่
โอ้โหทุกคนสุดยอดมากครับตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ข้างนอกกันแล้วเนาะคือแบบตอนนี้คือแบบได้ภาพกันแบบ
ค่ะ
จุกๆเลยครับตอนนี้เลย
โอ้ยมุมถ่ายภาพเยอะมากๆค่ะทุกคนยิ่งเข้าไปข้างในนะคะทั้งมุมถ่ายภาพนะคะแล้วก็มีให้สักการะนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีอาหารให้เลือกมากมายเลยต้องเตรียมท้องมาดีๆจากบ้านเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่แล้วครับ ใช่ใช่
อย่าลืมนะคะทุกคนแวะมานะคะงานนี้จัดปีละ1ครั้งเท่านั้นปีหน้าขอเรียนเชิญที่จังหวัดลพบุรีเลยค่ะ
ใช่ครับยังไงวันนี้เนาะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับตอนนี้น้องลินง่วงมากเลย
ใช่เพราะว่าตอนนี้น้องลลินเริ่มง่วงแล้วค่ะทุกคนฝากติดตามช่องแก้มแวนแฟมิลี่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันให้ม่ปีหน้านะคะ
<laughs> และ Family ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับเย บ๊ายบาย